วิธีการเบลอวิดีโอแบบนี้นะครับ บนโปรแกรม Camtasia ทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ลากวิดีโอของเราลงมาก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลบทิ้งไปก่อนนะ จากนั้นนะครับมองหาคำว่า annotation นะครับ ตรงเมนูตรงนี้นะ คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกตรงหยดน้ำนะครับ ตอนแรกที่เราคลิกเข้ามามันอาจจะอยู่หน้านี้นะครับ ให้เราคลิกตรงหยดน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ลากลงมาที่ไทม์ไลน์ได้เลยนะครับ ต้องการจะเบลอนะครับ ตรงไหนเราก็ลากไปได้เลยนะครับ สมมุติว่าเบลอตรงนี้นะครับ พอเราได้ตำแหน่งแล้วนะครับ เราสามารถปรับความเบลอจะให้มันเบลอมากเบลอน้อย ก็คือปรับที่ตรงนี้ได้เลย intensity นะครับ ถ้าเป็น 100% นี่ก็คือเบลอเต็มที่เลยนะครับ ผมใส่เป็น 100% เลยแล้วกันนะครับ ส่วนคำว่า invert ตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกไปนะครับ มันจะโฟกัสตรงกรอบตรงนี้ แล้วก็เบลอส่วนที่เหลือให้นะครับ ใครจะใช้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการเบลอเฉพาะตำแหน่งก็ติ๊กตัวนี้ออกนะครับ มันก็จะเบลอให้เฉพาะตำแหน่งที่เราต้องการจะเบลอนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเบลอให้นะครับ ถ้าต้องการให้มันเบลอคลุมทั้งวิดีโอก็สามารถเลื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากให้มันคลุมอย่างนี้ได้เลยนะครับใครต้องการจะใส่เบลอเพิ่ม สมมติผมต้องการจะเบลอตรงนี้เพิ่มนะครับ ผมก็ลากลงมาเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไป ปรับไซส์ได้นะครับ อย่างนี้แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดู เบลอตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเบลอตรงนี้ ลองเอาไปเล่นดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ